เอายังครับ ครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับไอวิธีซ่อมแอร์มิตซูนะครับ อาการ ตรวจเช็คอาการดูนะครับ อาการแอร์ไม่เย็นนะครับ รีโมท รีโมทครับกดรีโมท นี่ฮะรีโมทรีโมท เป็นมิตซูนะครับ มิตซู รุ่นนะครับ เอส อาร์ เค หนึ่งศูนย์ ซี แอล วี นะครับ พอเย็นทำงานปกตินะครับ พัดลมทำงานนะครับ พัดลมทำงานปกติ มาทางนี้ครับ ออกหน้าต่างเลยครับ จะหล่นไหมเนี่ย มา มาทางนี้แล้วครับมาทางนี้แล้วครับ พัดลมคอยร้อนทำงานนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์ ไม่ทำงานนะครับหรือทำตัดๆนะครับ ไม่ทำแล้วกัน ค้างอือๆครับมีเสียง พัดลมหมุนปกติครับ โอเคเดี๋ยว ปิดก่อนนะครับปิดก่อน เออมาตรงนี้เราก็แกะน็อตไปแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ เราเช็คไปก่อนแล้วนิดนึง ก็คืออาการนี้น่าจะเกิดจาก ไอตัวนี่นะครับ แคปสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะค่าเท่าไหร่ยี่สิบห้าไมโครนะครับ เอ่อสามร้อยเจ็ดสิบโวลต์นะครับ ของมิตซูรุ่นนี้ คือคอมจะสตาร์ทไม่ออกนะครับ แต่พัดลมคอยร้อนจะทำงานได้ปกตินะครับ อ่ะลูกพี่ ปิดเบรกเกอร์กันปิดเบรกเกอร์กันอ่ะยิงไปที่เบรกเกอร์เลยครับ เออปิดเบรกเกอร์ลงเลยครับ เดี๋ยวไฟดูดเอา นี้เราก็มากับ <coughs> ลูกพี่ชัยแล้วนะครับ มือกล้องเราครับวันนี้ วันนี้เรามาถึง ไอ้ แรกไอ้แยกรัชดาภิเษกเลยนะครับวันนี้เรามาไกลวันนี้ เรามาจากฝั่งธน นี่นะครับ อ้าวเดินอยู่ไหมครับ จะทำอะไร อ้าวเห็นไหมครับส่องยังไง เจ้านาย นี่ครับแดงแดง ตัวนี้นะครับ ชัดไหม ยี่สิบห้าไมโครเนาะ เราใส่นะครับ สามสิบนะครับ ไมโครเยอะกันนิดนึง ก็ เราติดมามีตัวนี้ใช้ได้ เพราะมาตรฐานมันอยู่ประมาณสาม ยี่สิบห้า สามสิบอยู่แล้วนะครับ เราจะใส่ค่าที่ สามสิบ ไมโครครับ สามร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ เอ ซี ครับ เป็นตัวสตาร์ทคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็คือไฟไม่ต้องเช็คนะครับ เพราะพัดลมมันทำงาน เราไม่ต้องวัดไฟครับ ถ้าพัดลมไม่ทำงานนี่ต้องเช็คกันยาวครับ เก็บของให้แน่นนิดนึง มันบีบล็อกหน่อย โอเคครับ อ่ะเปิดเบรกเกอร์ครับ เปิดเบรกเกอร์เลยครับเจ้านายครับ เปิดเบรกเกอร์ครับเปิดเบรกเกอร์ รีโมทอยู่ไหนครับรีโมท อ๋อรีโมทอยู่นี่ครับรีโมท อ่ะ เปิดเปิดปั๊บ อ่า อ่าตอนนี้ก็นี่ครับ ตอนนี้เขาก็สตาร์ทเดินแล้วยินเสียงไหมครับมาใกล้ๆครับใกล้ๆมีเสียงค้าง นะครับ นี่คือคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ จับดูได้ ก็ high ร้อนไหม ก็ high ร้อนนะครับคือทำงานนะครับ ก็ low ก็จะเริ่มเย็นนะครับ ก็ high อยู่ฝั่งนี้นะครับ low อยู่นี่ครับเย็นแล้วครับ ก็คือทำงานแล้วเดี๋ยวเราต้องล้างต่อไปว่าแอร์สกปรกมากนะครับ คอมเพรสเซอร์จะระบายความร้อนไม่ดีนะครับ โอเค นี่ก็คือทำงาน ทำงานได้สตาร์ทได้ปกติแล้วตอนนี้ ก็เหลือแต่ล้างอย่างเดียวแล้วครับ โอเคครับ ถ้าใครเจอปัญหาก็ลองดูนะครับเผื่อจะเป็น แนวทางในการซ่อมได้นะครับ ช่างมือใหม่มือเก่าก็ว่ากันไป